ก็คือว่าที่ จังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยมีปัญหาสุนัขจรจัดค่อนข้างเยอะทางนายกเปรมก็เห็นปัญหาเนี้ยเราควรจะแก้ไขโดยการจับสุนัขจรจัดที่ก่อความเดือดร้อนเนี่ยมาไว้ที่นี่ นะครับผมแล้วก็ ที่ศูนย์เนี้ย สุนัขที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสุนัขที่จะผ่านระบบเรื่องราวร้องทุกข์ของเทศบาลมา ก็คือมันจะมีสุนัขจรจัดอยู่ในบริเวณต่างๆที่มันก่อความเดือดร้อนเขาจะแจ้งผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ไปตรวจสอบว่าเป็นสุนัขที่มีเจ้าของหรือไม่ ถ้าไม่มีเจ้าของเราก็จะดำเนินดำเนินการนำมาไว้ที่นี่ ส่วนอันไหนที่มีเจ้าของหรือมีคนดูแลเราก็ จะไว้ที่เก่าแล้วก็ให้เขาปรับปรุงในการแก้ไขในการในการเลี้ยงต่อไปกรงตัวเมีย สุนัขเข้าใหม่แล้วก็สุนัขป่วยหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณสี่กรงนะครับผม ครับแล้วก็ ในส่วนของที่นี่ที่เจอปัญหาส่วนใหญ่ของ ในเขตเทศบาลก็คือมีสุนัขจรจัดค่อนข้างมากและยังไม่มีการคุมกำเนิดในส่วนของสุนัขที่เลี้ยงอยู่ นะครับผมพอเกิดลูกสุนัขมาแล้วเขาจะเอาไปทิ้งตามวัดตามพื้นที่ต่างๆที่มีการเลี้ยงดูก็ทำให้จำนวนสุนัขจรจัดในเขตเทศบาลนครเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้ง คลินิก คลินิกคลินิกโรงพยาบาลสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ ที่ข้างประปาเก่า ทำตรงนั้นทำแต่เราได้รับทุนสนับสนุนทางสัตวแพทย์เองก็มาดูด้านพื้นที่ ก็ท่านนายกก็ให้เราได้มาอยู่ตรงนี้แยกอะไรเรารู้จักไป
เนี่ยนะคะก็โดยประมาณประมาณห้าร้อยตัวอันนี้คือเต็มที่เต็มที่แบบแออัดนะคะคืออาจจะอยู่กันอย่างแออัดแต่ถ้าให้อยู่อย่างอย่างเอ่อสบายสบายโดยที่สุนัขอาจจะไม่ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปเนี่ยเราเราเอ่อกำหนดเอาไว้ที่อยู่ไม่เกินสามร้อยตัวนะคะก็คือสองร้อยถึงสามร้อยตัวโดยประมาณคำนวณที่ประมาณตัวละสิบบาทต่อวัน อันนี้ที่คำนวณเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของอาหารนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายดูแลต่างๆเช่นเรื่องของวัคซีนเรื่องของอาหารเรื่องเอ่อเรื่องของยาเรื่องของอะไรการดูแลพื้นที่ทั่วๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายสำหรับโครงการตรงนี้เนี่ยก็ปีหนึ่งเนี่ยตกแล้ว ประมาณล้านกว่าบาท นะคะ ทีนี้ ในการแลกรับสำหรับสัตว์ที่เราเราเก็บมาจากในเมืองนะคะในกรณีที่เราได้รับการร้องร้องเรียนหรือถ้ามันอยู่ไม่ได้มันสร้างความเดือดร้อนจริงๆเราก็จะจับมาแล้วก็พอจับมาแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยมันจะถูกแยกกรงขังนะคะมันจะถูกแยกเพื่ออยู่กรงขังแยกจากตัวอื่นเนื่องจากเอาเข้าเลยเนี่ยมันตีกันตายนะคะก็จะถูกแยกแล้วจากนั้นเนี่ยคือหนึ่งจะต้องดูในเรื่องของ โรคที่เขาเป็น นะคะคือมีโรคอะไรไหมนะคะ ติดต่ออะไรไหมนะคะเพื่อเพื่อการรักษาดูแลรักษามันก่อน แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของวัคซีน ทุกตัวจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ต่อบอกอะค่ะว่าถ้าตัวผู้เนี่ยจะทำให้ทำหมันทุกราย นะคะเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะส่วนของตัว อีกอันหนึ่งที่เรามีปัญหามากๆในในในเขตเมือง ก็คือเรื่องของการโรงพยาบาลสัตว์ที่ที่ตรงนั้นเนี่ยตรงเทศบาลเก่าเนี่ย เนื่องจากมันคับแคบมากแล้วก็การการเดินทางการอะไรต่างๆของคนนะคะที่จอดที่อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พอสมควร แล้วก็เราก็เลยเสนอโครงการเพื่อที่จะทำเป็นโรงพยาบาลสัตว์ใหม่เป็นคลินิกนะคะแต่เราใช้ชื่อว่าศูนย์ควบคุมโรคจากสัตว์นะคะ โดยที่กำหนดพื้นที่เนี่ยก็คืออยู่ตรงบริเวณด้านหลัง ของเทศบาลนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้รับงบประมาณเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราของงบของของ ส่วนกลางของสำนักงบปรากฏว่าเรายังไม่ได้
เหรอ
มันนิดเดียวเลยครับ
เก่งขึ้นเลยมันเก่งเนาะ โอ้โหมันแข็งแรง
ขนาดสูงอย่างนี้มันยังมีกระชาก
เหรอ สรุปหาเขาเยอะไหมล่ะ
เป็นคนเอามาทิ้ง ที่ไหนมีการให้อาหารก็จะเห็นว่าเออมันมีการให้อาหาร หมาตรงแรกครับอันนี้เป็นหมาตัวผู้ทั้งหมด
ตัวผู้ทั้งหมด
ครับ
ตรงต่อไปมีตรงไหนนะ
เป็นข้างหลังครับเป็นหมาตัวเมีย
อ๋อ เขาแยกกรงนะแยกกรงเป็นอันนี้กรงหมาตัวผู้หมาตัวเมีย เอ้ยดีที่
ได้แต่ว่ามันต้องมันต้อง grading หมาก่อนครับจะต้องเป็นหมา healthy อายุน้ำหนักสูงหมา
ก็วันนี้เป็นการมาตรวจเยี่ยมสถานสงเคราะห์สุนัขของเทศบาลนครพิษณุโลก ซึ่งสถานที่แห่งนี้เราสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ผ่านมาคอยมาเนิ่นนาน พอดีปัญหาสุนัขจรจัดตอนนี้ก็เยอะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นว่าพอมาตั้งเสร็จคนก็นึกว่าที่นี่คือที่ปล่อยสุนัข ก็เอาสุนัขมาปล่อยกันเยอะแยะ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาก็เดือดร้อน แล้วก็บอกว่ามีส่วนหนึ่งของจาก สถานสงเคราะห์ของเราเนี่ยมันหลุดออกไปผสมผสานกับเป็นหมาจรจัดอยู่ข้างนอก ก็เราจะเข้ามาดูว่ามันมีปัญหาอะไร แล้วเราจะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีได้อย่างไร รวมทั้งสุนัขจรจัดที่อยู่ในเขตเทศบาลเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เราจับไม่ได้แล้วก็เอามาเข้าสถานที่นี้ที่เนี่ยของเราเนี่ยเต็มที่เราจุได้แค่ห้าร้อยเราก็ไม่สามารถจุได้มาก อย่างในเมืองมีสุนัขจรจัดตั้ง สามพันกว่าราย ก็จะ ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกัน ก็คงมาทบทวนดูว่าเทศบาลควรจะทำอย่างไรนะคะในเรื่องของการออกเทศบัญญัติเพิ่มเติม หรือว่าทำโครงการอะไรทำหมันสุนัขเนี่ยทำอยู่แล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าคนเนี่ยรักสุนัขรักไม่จริง รักแล้วพอเขาไม่สวยหรืออะไรก็ทิ้ง พอทิ้งมันก็เกิดสุนัขจรจัดประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมาดูว่าจะแก้ไขอะไรบ้างสภาพกรงสภาพที่อยู่ของเขาเนี่ยมันทรุดโทรมอย่างไร แล้วก็จะมาคุยกับอบตข้างเคียงนี่ว่าเราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไร
เอากระสอบอีกอันมาช่วยตาจ่องนี่